ขายยำแหนมค่ะ วันนี้มีขนมปัง เนยน้ำตาลนะคะ มีสลัดโรลด้วยนะคะ อันนี้สาคูกล่องละ20อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อ ฟักทองสังขยา เนี่ยนะคะ แล้วก็บัวลอยใส่ไข่ ไข่เป็ดนะคะนี่ไข่ ใส่ไข่20 บาทค่ะ ไม่ใส่ไข่10 บาท แล้วก็จะมี ลอดช่องน้ำกะทิแตงไทยค่ะถุงละ10 บาท อันนี้ลอดช่องสิงคโปร์คนนี้ก็10 บาทค่ะ นี่นะคะ มาอุดหนุนได้นะคะ ที่ตลาด ปะคำค่ะ นี่นะคะ ให้ดู ยำแหนมชุดละ40นะคะ ยำแหนม อันนี้ก็อร่อยนะคะ สลัดโล25 บาทค่ะ เท่านี้นะคะเพื่อนๆ